เราอะ
วัดไปเลยรอไม่ได้หรอกเขาไม่รอ
ไอ้ถึงไอ้คอลินเฟิร์สอะ
เอาก่อนไหม
ปิดไปก่อน
ถ้าเราเข้าแล้วเราโดนสวนตาย มันน่าจะเข้านะมังกรแดง
ไม่งั้นก็ลากไปรวมอ่ะแต่ถ้าเราปิดไว้ก็ได้อยู่นะ
เราไม่จบสองหนึ่งก็ได้นะยิงบอส
รอเหลืองมาไปแบบเข้าก่อนเผื่อมังกรแดงรอไม้มันอยู่รับ
เรายับให้
เนี่ยก็ให้พี่อรุณกับเซต้าแล้วก็ลงไป ลงกับเซต้าไปเอามันก็ได้แล้วเราสามคนรอรับ
ไปไปไป
ไปไป
เอาดิเอาดิ
โบ
เอาอันนี้ดิ
โบ โบ
เขาตะบุญนะเขาตะบุญ
ต่อได้เลย
เดี๋ยวช่วยเองเดี๋ยวช่วยเองเดี๋ยวช่วยเอง
ตัวเดี๋ยวดู ลงเล่นหนักๆเล่นลงลง จะไปไหนนะ
เอามาโมย
ขอโทษครับขอโทษครับ เบอร์เบอร์
เดี๋ยวกูชุบเองไปไปไปงานเลย
แต่ อันนี้อะไรครับ
หนึ่งสี่เก้าศูนย์ครับ คิดว่าผู้หญิงนะเนี่ย
ขอบคุณครับ
ครับ
ได้ของน้อยลงหรือเปล่า
ของดีหน่อยวะ
มึงพูดให้กูได้ยิน
หัวกันแดงไอ้
โอ้ยเหี้ย
กิฟมาหนึ่งสี่เก้าศูนย์มึงกิฟมา
โอ้ขับอย่างนี้กูรู้เลยอ่ะ เงินแดงเก้าพันโล
เฮ้ยตัวหมื่น
เปลี่ยนไหม
ตัวหมื่น
โอ้กูเบื่อว่ะ
ของของมาดรอปอะไรบ้างครับพี่ชาย
เงินแดงเงินแดงเก้าพันตัวหมื่นสิบใบ
ฮะเอาดี
คุ้มไหมพี่
จริงไหมเนี่ย
จริงพี่
ไม่คุ้มเลย
กูอดนอนเพื่ออะไร
มันไม่ปรับเลย
ไอ้เนี่ยตายง่ายแล้วไปแทรกเพื่อนอะไรอะไรอีกโอ้โหเซ็งจัดเลย รอโคตรนานให้มันดีๆน้อย
เอาไอ้ถุงเลย
จริงว่ะ
ไอ้เหี้ย
หรือว่า
ไอ้ถุงแท้กูบุ๊บบูบเลยเฮีย
เงินแดงเก้าพันตั๋วสิบใบนะเท่านั้น
โอเค
ไปฟาร์มเจอกันลุงเจ็ดโมง
เออเออเจ็ดโมงเจ็ดโมง